คลิปนี้จะพาไปดูงานจัดเลี้ยงวันเกิด 45 ขวบของหวานเองค่ะทุกคน เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานี้เอง จริง ๆ แล้วหวานไม่ได้จัดงานวันเกิดทุกปีหรอกค่ะ ถ้าตกเลข 5 แล้วก็เลข 0 ถึงจะจัด ตามธรรมเนียมของคนฝรั่งเศสยิ่งถ้าตกเลข 0 ก็ยิ่งจัดใหญ่ค่ะ น้องตะวันกับคุณย่าก็แอบไปซื้อของมาตกแต่งให้แม่ด้วย แล้วก็ให้สองสาวช่วยกันทำให้แม่ วันนี้เราทำกับข้าวเลี้ยงเพื่อนๆที่สนิทกันจริง ๆ ก็ประมาณ 40 คนค่ะ ก็ไม่ได้ทำเยอะแยะมากมาย แต่เดี๋ยวค่อยไปดูกันค่ะทุกคนมีอะไรกินมั่ง หนุ่มแมทธิวก็กำลังเตรียมทำซูชิ ส่วนน้องอายก็กำลังเตรียมซอสไว้จะกินกับของทอด ส่วนหวานก็จะจัดถาดชีสไว้ถาดใหญ่ ๆ เลยทุกคน วันนี้คุณพ่อไปซื้อมาเป็นเจ้าดังเลย เอาไว้เลี้ยงเพื่อนๆ โดยเฉพาะ เราจะจัดเป็นคล้ายๆบุฟเฟ่ต์เหมือนวันอาทิตย์เลยค่ะทุกคน แต่ก็จะทำของกินน้อยกว่าหน่อย เพราะว่าเราเชิญเพื่อนมาแค่ 40 คนเอง ถ้าเชิญเยอะกว่านั้นมันก็จะงานหนักไปแล้วเราก็จะเหนื่อยเกินไป เพราะว่าช่วงนี้เราก็เปิดร้านทุกวัน แต่วันที่จัดงานก็จะเป็นวันพฤหัสค่ะ เราเปิดแค่รอบเที่ยงส่วนรอบเย็นเราตั้งใจปิดเป็น private เพื่อเลี้ยงเพื่อนๆนี่แหละ อาหารจานร้อนหวานทำแค่2ถาดเองเป็นหมูผัดพริกไทยดำแล้วก็ทะเลรวมผัดผงกะหรี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเวลาจะกินค่อยจะอุ่นร้อนๆ เตรียมกับข้าวเสร็จก็ได้เวลาไปทำสวยแล้วทุกคน อาบน้ำเสร็จก็ให้สาวแอนเจล่ามาทำผมให้ค่ะ เพราะว่านางเป็นช่างเสริมสวยด้วย เสร็จเรียบร้อยก็2 ทุ่มพอดีเราบอกให้เพื่อนๆมากัน2 ทุ่มค่ะ ได้เวลาไปต้อนรับแขกกันแล้วค่ะ วันนี้หวานเชิญกลุ่มคุณลุงคุณป้าที่สวนผักมาด้วย ส่วนคุณพ่อก็กำลังขมักเขม้นกับการแกะหอยนางรม หอยยี่ห้อนี้ชื่อว่าจีลาโดทุกคนถ้าใครเคยเห็นผ่านตา ซื้อกินเลยนะ มันเป็นยี่ห้อโปรดของหวานเลย จะอร่อยกว่าเพื่อนแล้วรสชาติจะไม่เค็มมาก แต่ราคาก็แอบจะแรงหน่อยค่ะ น้องจูเลอร์ก็ช่วยเรารับแขกทุกคนทำค็อกเทลแบบไม่มีแอลกอฮอล์ให้คุณแม่ของน้องโคลเอด้วย ส่วนน้องตะวันก็โดนแม่ใช้ให้เรียงขนมปังในตะแกรงเดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปอบเพื่อที่จะกินกับซอสมะเขือเทศ แล้วก็กินกับแฮมของคนสเปนที่เขาเรียกว่าชัมบอง มันจะเป็นขาหมูหมักเกลือทุกคนหมักไว้เป็นปี 2 ปีเลยนะ แล้วเขาก็จะมาสไลด์บางๆ เราจะใช้ยี่ห้ออีเบริกค่ะ มันจะอร่อย แขกรับเชิญของเราก็ทยอยกันมาจนจะครบแล้ว เราก็จะเริ่มออกอาหารทานเล่นกันแล้วค่ะทุกคนหวานก็จะให้พนักงานทุกคนแต่งตัวสวยหล่อได้ตามสบายเลยใครอยากแต่งแบบไหนมีแต่หนุ่มแมทธิวนี่แหละทุกคนบอกให้ไปแต่งหล่ออย่าแต่งแต่ชุดทำงานในครัวก็ไม่ยอมไปส่วนสองสาวนางก็แต่งเต็มที่เลยวันนี้ ไปดูอาหารเรากันต่อค่ะ อย่างที่บอกว่าเราจะเน้นจัดง่ายๆ ทุกคนวางไว้เป็นบุฟเฟ่ต์ใครอยากกินก็กินใครอยากนั่งก็นั่ง แต่ส่วนมากเขาจะยืนกินกันค่ะ แต่ลืมไปถ่ายให้ดูโต๊ะคุณลุงคุณป้าสวนผักน้องอายตำส้มตำให้ เพื่อนคนไทยมากันทั้งหมดก็แค่6คนเองทุกคนคนอื่นๆเขาก็ทำงานกันหมดเลยค่ะ หนุ่มแมทธิวก็หัวเราะเยาะหวานใหญ่เลยบอกว่าคนอะไรไม่มีเพื่อนดู <laughs> งานร้านอาหารมันยากนะทุกคนที่จะปลีกตัวปลีกเวลาไปสังสรรค์กับเพื่อน เพราะว่าเพื่อนคนอื่นเขาก็หยุดเสาร์อาทิตย์ หยุดวันนักขัตฤกษ์อย่างนี้ ซึ่งมันสวนทางกับเราค่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่มีเพื่อนคบทุกคน อาหารก็ถ่ายให้ดูไม่ได้หมด หนวดปลาหมึกทอดก็มี ขากบทอดก็มี ก็มัวแต่คนนู้นคนนี้เรียก และเราก็จะต้องไปต้อนรับแขกด้วย ส่วนมุมนี้ก็คุณย่ากับลูกชายเรียกให้มาปิดตาไว้ก่อน เขาไปซื้อของมาให้แม่ด้วย คุณย่าเขาเคยมีร้านขายของชำร่วยขายของขวัญค่ะ เขาก็จะละเอียดมากเลยเรื่องจัดงานเรื่องพวกนี้ แต่หวานไม่ได้คิดเลยนะคะ ว่าจะต้องมีนู่นมีนี่มีอะไรมาตกแต่ง เพราะหวานมัวคิดแต่ว่าจะทำอะไรเลี้ยงเพื่อนๆดี จะอร่อยไหม เขาจะกินอิ่มกันไหม คนกินก็กินไป คนเต้นก็เต้นไปค่ะ รวมทั้งสาวแองจิล่านางชอบเต้นมากเลยทุกคน นางเป็นสาวบราซิเลียน ส่วนคุณเชฟของเราก็แวะมาทักทายแล้วก็มาดื่มกับเราด้วย เพราะว่าช่วงนี้เขาอยู่ในช่วงพักร้อน2 อาทิตย์ค่ะ เขาไม่ได้ทำงานแต่ก็ยังอุตส่าห์แวะมา ก็ได้เวลาเป่าเค้กกันแล้วค่ะ ส่วนเค้กก็เป็นเพื่อนของคุณพ่อซื้อมาให้ทุกคน 4 อันใหญ่ๆเลย
Mon amour, bon anniversaire!
งานเมื่อคืนนี้เราสนุกกันมากๆเลยค่ะทุกคนทั้งสนุกทั้งเหนื่อย แล้วก็มีดีเจมาเปิดเพลงให้ด้วย ของขวัญก็ได้เยอะเหมือนกันแต่มัวแต่เต้นลืมแกะของขวัญให้เพื่อนๆดูเลย ส่วนคุณลุงสวนผักเห็นตัวเล็กๆจนหวานอุ้มได้อย่างนี้แข็งแรงสุดๆทุกคน ส่วนคุณเชฟของเราเยิ้มเลยค่ะทุกคน แต่ก็ไม่วายโดนหวานใช้ให้ตัดขนมเค้กตอนแรกว่าจะยังไม่แกะของขวัญแต่ก็อดไม่ได้เห็นถุงสีส้มอะแกะอันนึงก็ยังดี เพื่อนของคุณพ่อคนนี้ทุกปีจะซื้อกำไลให้หวานทุกปีเลยทุกคนแต่ละปีก็จะยี่ห้อแตกต่างกันไป ปีนี้ได้ยี่ห้อสีส้มด้วย สนุกสุดเหวี่ยงกันเมื่อคืน แต่พอใกล้จะถึงตี 1ปุ๊บก็ต้องรีบให้ดีเจปิดเพลงค่ะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนบ้านแจ้งตำรวจมาจับ ส่วนของขวัญจากเพื่อนๆเมื่อคืนก็จะเป็นน้ำหอม เป็นเครื่องประดับ เป็นเครื่องสำอาง แล้วก็บางคนก็จะเอาเงินใส่ซองให้ค่ะ เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเราชอบอะไรจะไปซื้ออะไรดีอีกอย่างเราบอกเพื่อนๆกระทันหันด้วยค่ะ เราบอกล่วงหน้าแค่2 วันเอง เพราะว่าตอนแรกไม่ได้ตั้งใจว่าจะจัดงาน ส่วนดอกไม้ก็ได้มาเป็น10 10ช่อเลยทุกคนได้ทั้งเป็นต้นได้ทั้งเป็นช่อ แล้วก็กราบขอบพระคุณคำอวยพรดีๆ เป็นพันๆข้อความเลยทุกคนทั้งคอมเมนต์แล้วก็ทั้ง inbox ขอให้พรดีๆนี้กลับไปสู่ทุกท่านเช่นกันนะคะ เช้ามาเราก็เปิดร้านเหมือนเดิมช่วยกันเก็บกวาดทำความสะอาด จนคุณย่าต้องมาช่วยสองสาว ส่วนคุณย่านางถนัดเรื่องตกแต่งร้านค่ะทุกคน นางก็จะเป็นคนเอาดอกไม้ที่ได้มาเมื่อคืน ไปตกแต่งตามมุมต่างๆของร้าน เรื่องต้นไม้ดอกไม้ในร้าน หรือเรื่องความสะอาดมุมตกแต่งต่างๆ ส่วนมากคุณย่าจะมาช่วยสองสาวดูแลค่ะทุกคน เพราะว่าบางทีเขาทำไปไม่ถูกใจนาง นางก็จะมาทำเอง เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ